สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ นายศุภชัย ใจพลนะครับ วันนี้จะมาอธิบายการใช้คำสั่ง if นะครับ และการทำคลิปการสอนการใช้คำสั่ง if หรือเงื่อนไขนะครับผม ขั้นตอนในการผลิตคลิปการสอนนะครับ การประยุกต์ใช้งานโปรแกรมภาษา C นะครับ หนึ่งนะครับกำหนดโจทย์ เป็นการยกตัวอย่างกิจการร้านขายไก่ย่างนะครับ โดยใช้การประยุกต์ใช้โปรแกรมภาษา C ในคำสั่ง if หรือเงื่อนไขนะครับ เพื่อรับรายการร้านขายไก่ย่างนะครับ สองนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อทำการประยุกต์ใช้โปรแกรมภาษา C ในคำสั่ง if หรือเงื่อนไข และสามารถอธิบายการใช้คำสั่ง if ในโปรแกรมภาษา C ได้ถูกต้องนะครับ สามนะครับก็คือการวิเคราะห์โจทย์นะครับ การวิเคราะห์โจทย์นะครับ กิจการร้านขายไก่ย่างหรือเนื้อย่างนะครับผม เป็นการรับประเภทของอาหารก็จะใช้เป็นคำสั่ง getch นะครับผม แล้วก็รับชนิดข้าวที่เราต้องการนะครับ ก็คือโปรแกรมคำสั่งในโปรแกรมก็คือ getch นะครับ getche นะครับผม getche นะครับ getche ข้อที่สามนะครับ หากลูกค้าอยากเปลี่ยนชนิดของอาหาร หรือข้าวก็สามารถกลับไปที่เมนูได้นะครับ โดยจะใช้คำสั่ง go to นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในโปรแกรมนะครับ ข้อสี่นะครับก็คือการกำหนดเงื่อนไข if นะครับ ก็คือการใช้คำสั่ง if ซ้อน if นั่นเองนะครับ ในโปรแกรมนี้ก็จะมี if ซ้อน if นะครับผม ข้อห้านะครับก็คือการแสดงผลนะครับ ก็ใช้อยู่ในคำสั่งของ printf นั่นเองนะครับผม ส่วนข้อที่สี่ ข้อสี่ใหญ่นะครับ ก็คือออกแบบหน้าจอผลลัพธ์ของโปรแกรมนั่นเองนะครับผม ในส่วนของผลลัพธ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีเมนูนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น นี่คือตอนที่เราต้องการว่าเราจะยืนยันว่าเราจะเอาเมนูนี้ไหม ถ้าไม่เอาเราก็กด no นะครับ ก็จะกลับมาที่เมนูให้เราเลือกใหม่ นั่นก็คือการใช้ go to นั่นเองนะครับผม ข้อห้านะครับ เป็นการอธิบายโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายโปรแกรมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมที่ผมได้เขียนเอาไว้แล้วนะครับผม ก็คืออันดับแรกเราก็มา include หรือเขียนโครงสร้างของโปรแกรมให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ ก็คือ include standard io dot h นะครับผม ต่อมาก็เป็น sharp include conio dot h นะครับผม ตามด้วย void main นะครับ แล้วก็คำสั่งแรกก็คือคำสั่ง clear screen หรือคำสั่งล้างหน้าจอนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมก็จะ ประกาศห้องตัวแปรประกาศตัวแปรในห้อง char มีอยู่ สี่ ห้องนะครับผมแล้วก็ int อยู่ หนึ่ง ห้องนะครับผม นะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็มา สร้างเมนูเลยนะครับผมก็คือ printf แล้วก็เมนูแรกของเราก็คือไก่ย่างนะครับ ส่วนเมนูที่สอง ก็คือ เนื้อย่างนะครับ ก็จะมีตัวเลือกอยู่สองตัวเลือกนะครับว่า เรา เลือกไก่ย่างไปแล้ว เราจะเลือกข้าวเหนียวหรือ ข้าวสวยนะครับผม ส่วนของเนื้อก็เช่นกันนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นการแสดง หน้าจอทางผลลัพธ์นะครับ yes และ no นะครับ ก็คือ การยืนยันการสั่งอาหารของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ คือให้แสดงผลหน้าจอทางผลลัพธ์นะครับ Enter เมนูก็คือให้เรากรอก ให้เรากรอก เมนูที่เราต้องการนะครับ ส่วนที่สองก็คือ Enter Rice นะครับ ก็คือข้าวที่เราต้องการนะครับผม และต่อมานะครับในส่วนของ if นะครับผม ก็คือ m เท่ากับ g ใหญ่หรือ g เล็กนะครับผม เราก็จะซ้อน ด้วย if เล็กอีกก็คือ ข้าวเหนียวและข้าวสวยนั่นเองนะครับผมก็คือผมใส่เป็นตัวแปร s นะครับผม ส่วน ข้าวสวยก็จะเป็นตัวแปร j นะครับ แล้วก็ ใช้ในคำสั่ง getChi นะครับผม ในการประมวลผลนะครับผม ในส่วนของ ข้าวสวยก็เหมือนกันนะครับ ต่อมาเมนูที่สองนะครับก็คือเนื้อย่างนะครับ ก็คล้ายๆกันกับไก่ย่างเลยนะครับผม อันดับแรกก็เปิด if นะครับผม แล้วก็ m เท่ากับ p ใหญ่ แล้วก็ m เท่ากับ p เล็กนะครับ นี่ก็คือ or นะครับผม ถ้าเรากด p ใหญ่ ก็จะแสดงผล ขึ้นมาให้เราเลือก s กับ j นะครับผม ให้เรากรอก s หรือ j ก็ได้นะครับ นี่ก็คือ or นะครับผม or ก็คือถ้ามีจริงกับจริงก็จะเป็นจริงนะครับ แต่ถ้ามีจริงกับเท็จก็จะเป็นจริงนะครับ จะต่างกันกับ and นะครับ ส่วน and นะครับ ถ้ามีจริงกับเท็จก็จะเป็นเท็จนะครับ ถ้ามีจริงกับจริงถึงจะเป็นจริงนะครับ ครับผม ในส่วนต่อมานะครับก็คือ การแสดงผลหรือ หรือการยืนยันคำสั่งที่เราต้องการสั่งอาหารนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการไม่ต้องการต้องต้องเลือกต้องการที่จะเลือกเมนูใหม่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ go to นะครับ ถ้าเราถ้าเมื่อไหร่ที่เรากด N นะครับ ก็คือ no นะครับ โปรแกรมก็จะรีขึ้นมาตรงนี้ เริ่มต้นใหม่ให้เราเลือกที่เมนูใหม่เลยนะครับผม นี่ก็คือ นี่ก็คือประโยชน์ของ go to นั่นเองนะครับผม แล้วเราจะลองไป compile โปรแกรมดูผลลัพธ์ผลลัพธ์กันเลยนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ enter menu ก็คือให้เราเลือกเลือกเมนูนะครับ แล้วก็จะลองใส่เป็น G นะครับผม ต่อมาก็ข้าว เราก็จะเอาเป็น G นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาว่าเราต้องการ เราต้องการไก่ไก่ย่างนะครับ แล้วก็ข้าวสวยนะครับผม แล้วก็นี่ก็คือ บรรทัดสุดท้ายนี้ก็คือ เขาจะถามว่าเราต้องการที่จะยืนยันเอาเมนูนี้ไหม หรือ หรือต้องการเอาเมนูใหม่ แล้วเราก็จะลองกด no ดูนะครับ เมื่อเรากด no ปุ๊บ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น enter เมนูใหม่นะครับ คือทางโปรแกรมก็จะให้เราเลือกเมนูใหม่ แล้วก็เอาเป็น P นะครับ แล้วก็เอาข้าวเหนียวนะครับ ก็คือ S นะครับผม นี่นะครับก็จะขึ้นมา เราต้องการเนื้อย่างแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ถ้าเรายืนยันว่าจะเอาจริงๆแล้วเราก็กรอก Y ลงไปก็คือ yes นะครับผม โปรแกรมก็จะทำการสั่งอาหารแล้วก็ขอบคุณเรานะครับผม โอเคครับสำหรับการนำเสนอหรืออธิบายโปรแกรมวันนี้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ